บริษัทสยามราชเนี่ยเรามีอยู่ สี่ SO ด้วยกันนะครับ SO แรกคือ SO Green ครับ SO Green นี่เป็นธุรกิจแรกของเราเลย เป็นเรื่องการดูแลสวน การดีไซน์ การ maintenance สวน สยามราชเนี่ยให้ความปรึกษาตรงนี้ครับ เพื่อให้ scenery เนี่ยมันสวย แล้วต้นไม้ก็มีสุขภาพที่ดีนะครับ อีก SO หนึ่งที่เราทำเนี่ยคือ SO WHEEL เป็น SO ที่รับทำรถดัดแปลงพิเศษ เวลาทำได้รถคันหนึ่งเนี่ยเราต้องดีลกับซัพพลายเออร์เป็น สิบ เจ้า ถ้าคนอื่นทำเองเนี่ยอาจจะเจ้านี้ไว้ใจได้หรือเปล่า เจ้านี้งานดีหรือเปล่า เรารู้หมดแล้วครับเรารถเสียก็มีรถแทนให้อีก รถต้องซ่อมเราก็ดูแลให้อีก คือคุณใช้อย่างเดียว อีก SO หนึ่งเนี่ยคือ SO People SO People เนี่ยคือการเราส่งคนไปตามอาชีพต่างๆ พนักงานบัญชี โปรแกรมเมอร์ ช่าง ไอ ที ที่จะดูเรื่อง network คนขับรถ technician ต่างๆครับ SO Next เนี่ยเรารับ Key Data ข้อมูลรับทุกอย่าง เวลาบริษัทจะจะ digitize มันจะมี legacy system อยู่ ซึ่งเป็นเป็นกระดาษเป็นอะไรพวกนี้ครับ เราต้องเอาข้อมูลเข้า เราก็มีคนไปคีย์ข้อมูลให้ มีระบบสแกนเอกสารให้ มีระบบดู e-document ให้